ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีแอดมินสุขุมสุขพ้นค่ะ
ครับผม ครับผมโอ้ขอแม่ดังมั่งบัดนี้แม่ดังสมแล้วเนาะครับพี่ครับผม
อ่า จ้า
เขาสาดเบิดเมือง
ก็ให้เข้าเจ้าถือแน่ผู้เพิ่นบ่ท่านถือจักเทียก็ให้เพิ่นถือนำแน่
อืม เออ
อืม
ให้เพิ่นได้ใส่ได้ บทนี้ปลดศีลเพิ่นนำแน่
คนดังหนองตะไก้ครับพี่ครับผม
อืม เอาง่ายๆว่า
อืม
ลูกสาวสั่งหยุดก็บ่หยุดพี่น้องเราอยากให้คนเถือก
อืม เนี่ย
ลูกสาวอยู่เมืองนอกบอกว่าอีแม่เจ้าจะไปบอกเพิ่น ไรเดอร์ฮาเจ้าบอกเพิ่นบ่ถือเพิ่นสิ <laughs> เจ้าอยู่ยากเด้มันนะว่า
เอามันก็มีถือบ้างบ่ถือบ้างธรรมดาละแม่เนาะอืม
ฮะ จ้าเฮาก็
ยักขวด
เออ
บ่ฮู้จักเนาะ
น้ำบอยยักขวด เออ
อ่ะพี่ถุงพอพี่ถุงก็ที่
เอาเข้านั่นละ
เออ
อ่ะเพิ่นใช้ถุงบ่
ใช้ถุงมาแม่
เออมา
แม่
อันเป็นจังไดก็แม่
บ่ใส่ถุง
คนอุดรนั่นมา
งวดที่แล้ว
พูดจะแล้วนายพูด
จ้า
คือฝันจังไดก่อนต่องวดเฮาน่ะเลขต่องวดเฮา
ถ้าต้องงวดในฝันมาเด็กน้อย
อืม
เขาสิมาขาหลาน
อืม
โอ้ยมันหมาย
ทีแรกทีแรกนั่นเด็ก
เออ ครับ
ครับ
จ้า
อืม
อันเพิ่นมาไทยอันยูอันยูทูบแม่แม่
เออ เออ
พ่อข้าจ้ะ
จ้า
อ่าแม่รับเงินก่อน
เออ
จ้าไว้กระเป๋านั่นจ้าจ้านั่นไว้กระเป๋านะโหด
อ่านี่เงินขายหนึ่งร้อย
เออ
เลยค่ะนี่
ไหน
เออ
อยู่กระเป๋าหอยอยู่นั่น
ครับผมนะ
เอา
จ้านั่นล่ะเคยนั่นล่ะ
นี่ละเงินหมานพี่น้อง
ให้กันเอหลายคนแบบว่าจักมันเครียดขมอีหยังให้กันดอกแต่ว่ามันบ่มักอันหลานไส้ของข่อย
ครับ เออ ครับผมอืม
มันเลยสิพากันมาตีมันมาขามันแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ขาดอก
อ๋อ เออ
มันกันอยู่ไกลกันอยู่แต่ว่าข่อยนี่ศูนย์มา
เออ
ข่อยเลยมาได้เด็กน้อยมุนี่ข่อยเลยว่าเป็นหยังกันจังสิมาขาลูกขาหลานยายสูเป็นอีหยังกันข่อยเลยวาจั่งสิ
เออ ครับ อืม ครับผมอืม
เออ
อืมกูสิไปบอกพ่อแม่สูสิไปบอกผู้ปกครองสูข่อยเลยว่าข่อย
เออ
อืม
ศูนย์มาข่อยเลยมายืนมาให้เขาเขาไปนั่งยุก
อ๋อ
มาหินอ่อน
เออ
ครับผมก็
อันฟังนี่ก็เต็มฟังนี่ก็เต็มฟังนี่ก็เต็ม
เออ เออแม่ก็เลยตีเป็นศูนย์หนึ่งสี่กับศูนย์หนึ่งห้า
อืม เออเพราะว่าข่อยศูนย์มาหาเขาเด้
อ๋อครับผมอืม
อืมข่อยศูนย์มาหาเขา
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้ฆ่ากันดอก
เออ
อืมข่อยเว้านำ
แต่ว่าให้แม่เป็นผู้ศูนย์
ข่อยศูนย์มากคืองวดศูนย์สี่อันข่อยมางวดนั้นเก้าศูนย์
ครับผม
กระแส
แม่พอ
เอา
มาดีดีได้แม่หนึ่ง
อืม
ครับเอาอันนี้คืออันต่องวดของคุณ
หาตอนนี้
จ้าจ้า
แม่เนาะครับเนาะให้มาตัวนี้ครับพี่ซี่ครับผม
ใจเบิ่งน้ำไง
อืม
นี่พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งในชุดตองวัดนี่พี่น้อง
ครับผม
ตองวัดมาตัวนี้
จุดต่องวดมานะครับเนาะ อืม
ชุดตองวัดมาตัวนี้
ครับผมเอาต่องวด
จ้า
มาฟันของสุดท้ายเดี๋ยวนี้มาฟันคัก
เอาบัดนี้ คือได้ยินว่าแม่ฝันอีหยังก็คือว่าฝัน
ฝันฝันเมื่อคืนนี่ฝันจำเลยครับ
เออ อืม
เมื่อคืนไปนอนนา
เออโอ้โธ
อืมก็เลยไหวหัวบอนว่า
อืม
เอ้าขันผู้ขาดจิถือเลขถือเบอร์อีหลีน่ะก็ให้ฝันเกี่ยวฝันตองนี่เด้อ
เออ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพุ่มเจ้าที่ปู่ย่าตายายก็เลยวางสินะ
ครับผมอืม
ก็เลยทองนะโม
อืม
นะนะโมสามจบแล้วก็เลยขอเพิ่น บัดนี้ก็เลยฝัน
ครับ
ฝันมา เฮียนคือจังเฮียนเป็นงานเนี่ย คนก็มาหลายหลายอืมซุ่มพี่น้องจังอันอาคอร์ดจังหมู่เดียวกันจังจังยายเข็มกับหูจักกันเด้
อืม อืม เออ
หน้าตาหูจักกันเอ่อกับไอ้ไอ้อิ๋วผู้ยิ่ง
เออ
ที่เคยเห็นหน้าที่หูจักกัน มาแต่งจัดเฮียนซอยกัน
ครับ
อืมบัดนี้ เอ้าเฮียนเป็นหยังคือไต่เทียนบัดนี้
เออ
เทียน อันพี่ละ อันจังสี่ละ
เช่นใหญ่ๆอ่ะ
ตัดได้เป็นจุดเป็นจุด เออ อันบัดนี้เฮียนบ่เคยแอมห้อง
อืม
อืมบ่เคยแอมห้อง
อืม
สั้นอันอันสั้นล่างนี่บ่เคยแอมห้อง
ครับ
บัดนี้เป็นแอมมาทางนี้ยาวไปเลยนี่แอมยาวไปเลยปิ้นหน้าไปทางนี้
อืม เออ
บัดนี้ผ้าม่านก็งาม เปลี่ยนสี
เออ
โอรสสีงามๆไปเลย แต่ว่าบ่มีสีแดง
เออ
อืม สีเย็นเย็นๆตาดีงาม
อืม
ข่อยก็แต่งโตวงามบัดนี้
อื
อืมแต่งโตวงาม
ม
แต่งโตวดีโตวงาม
อืม
บัดนี้ซุ่มเขาเจ้าอยู่ทางนอกพุ่นพากันฟักเนี่ย
เฮ้ยอ่ะ
อืม
อ่าฟักเนี่ยยิน แต่ว่าเพิ่นตายไปแล้ว
อุ้ย
โอ้
อืมมีพ่อใหญ่พุดแล้วก็พ่อใหญ่ไหว
อืม
ดีดีดีหูจักว่าเพิ่นตายได้นี่แต่ว่าซุ่มหมู่นั่นข่อยบ่หูจักเพิ่น
ครับผม
อืม
อืม
ซุ่มเพิ่นมาอยู่ทางนอกน่ะ
โอ้เพิ่นชวนกันมา
เออจักสิเป็นสิส่วนกันมาจังไดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่อั่นทางเฮียน
อ
เพิ่นอืยู่ข้างเฮียน
ม โอ
ข้าง้จักสันแปลนไปเมิดจังสันข้างเฮียนเฮาจังสันแปลนไปเมิด
ครับผม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเฮียนหลังนี้มาเป็นเฮียนข่อย อืม
เออ
อืม
พักเนี่ยใช่บ้านบ้านบ้านหรือว่าพักอยู่ไหน
เฮียน เพิ่นฝากอยู่ข้างเฮียน แต่ว่าในบริเวณบ้านข่อย
อืม อืม
เออ
แห่งว่าบ้านแม่จัดงาน
คือจังเฮียนข่อยจัดงานนี่
โอ
เออ
้
อืม
แต่ว่าซุ่มตายไปนี่ เพิ่นตายไปแล้วซุ่มเห็นเพิ่นนี่อันฟักเนี่ยอยู่หั่น
เออ อืม
เพิ่นก้มอยู่จังซี่ล่ะฟักเนี่ยเด้อก็เพิ่นก็สองคนเพิ่นนั่นน่ะอยู่
อืม
เถียงเดียวกัน
อืม
อืมแต่ว่า
บ่ปากบ่เว้าเลย
อืมบ่ปากบ่เว้าแต่บางก้มฟักเนี่ยอยู่
เออ
ฟักเนี่ยบัดนี้ข่อยสิเลี้ยงคนพะนะ
เออ
ข่อยเลี้ยงคนข่อยเป็นบุญ
เออ
เลี้ยงคนว่าเฮียนหลังนี้เป็นเฮียนข่อยละ
อืม
ในความฝันนี่นี่อืม
เออเออ
อันใดก็ไม่หมด
ครับ
ไม่หมดเฮียนซ่านไม่หมดอืมบัดนี้ข่อยก็เลยว่าบ้ากูคือฝันเจียวเฮียนมันเฮียนหลังนี่มันเฮียนหลังใดก็ว่าเฮียน
อืม อืม
กูอยู่นะวางสินะ
อืมครับ
ก็ว่าเฮียนกูอยู่นะ
ครับ
จัดงานเป็นงานใหญ่ขอดกับมาซอย
อืม
แต่แต่งเฮียนแต่งจัดหมองได้ดีหมองได้งามแล้วก็จัดใส่ใส่ผ้าม่านผ้าหยังจังสิคือจังงานเฮียนเฮาสิอันลูกเต้าสิแต่งงานจังสินายมันแนวเม็ดแนวใหม่ๆเออ
อืม โอ้งานกินดอง
อันข้างบ้านน้องเซนก็คนก็หลายๆนั่น
เออ เออ
ข้างบ้านแปลนไปเมือด
เออ ครับ
อืมคือจังเป็นเปลี่ยนสิล่ะพอเป็นเปลี่ยนจังสิล่ะเป็นปืนเปลี่ยนไปเมือดเข้าเจ้าก็นั่งอยู่ข้างข้าง
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ อืม
อันข้างเฮียนน่ะนะ
อืม
บ่ได้เข้ามาได้เห็น อันนี้เฮียนเฮาเด้
เออ
ในเฮียนเฮาดิ
โอ้อยู่รอบนอกหัวว่าทำไม
รอบบ้าน อยู่สั้น รอบข้างบ้านเฮาเลย
เออ
อืม
เออแปลนข้างบ้านเฮาไปเลยนั่นเพิ่นฟักืเนี่ยอยู่สั้นขายอยู่กินอยู่ข้างบ้านเฮาเลย
อ ม อืมอืม เออ
เออซุ่มอ้อมอ้อมไปหมดเลยนี่
เออ
อ้อมไปหมดข้างเฮียนข่อยนี่
เออ
อืม
แม่นหมดเลย
ครับ
เออ
แสดงว่าคนอ้อมข้างอ้อมแอว
เออ อันที่สิคือข่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะพ่อข่อยเฮ็ดเป็นแปลนจังซี่ล่ะเป็นเดินเป็นแปลนจังซี่ล่ะข่อยกวาดแปลนจังซี่ล่ะแปลนไปหมดเขาเจ้าก็อยู่หมองเป็นแปลนจังซี่ล่ะเต็มไปหมดข้างเฮียนข่อยนั่นน่ะ
อืม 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 ครับ อืม
อืม
อืมเทิงเฮียนกับหมู่ยายขอดบัดนี้ยายเข็ม มาซอยข่อยเฮ็ดเฮียนงามนั่นน่ะเฮ็ดงานเหรียญบาทข่อยเงินมาเงินเหรียญบาทอยู่หันอยู่หมองอันโตเคียงแป้งน่ะ
อืม อืม
วางไว้บัดนี้มาหยิบเอาเงินบาทข่อยไปข่อยเลยว่า
เออ
เอ้าเงินบาทเดียวมันก็กล้าลักเอาไปติข่อยเลยว่าจังซี่เฮ้ยเสียใจบ่ได้ต้นนี่ข่อยเลยว่าจังซี่เออ
เออ เอ อ
ในฝันน่ะ
เออ
เออ
ครับ
มื้อเช้าเห็นกันข่อยเลยว่าเจ้าไปลักเอาเงินข่อยบาทหนึงคนหัวฟ้าๆอยู่มื้อเช้านี่
เออ เออ
อืม
ในฝันน่ะจี
ความจริงได้นี่
โอ้
โอ้มื้อเช้านี่
เห็นเช้านี่
เดี๋ยวเห็น โอ
เออ
ข่อย้ขี่ขี่รถออกไปหน้าไปส่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่แก่อ้อยเขามาให้ข่อย
อืม เออ
ครับ
เออ
เออ
แล้วข่อยได้ออกไปส่งพ่อใหญ่ได้เห็นกัน
เออ
เลย
ไปฝันเกี่ยวเจ้าด้วยจี
ไปฝันเจียวเจ้าเด้อกับยายขอดนี่สันดอกว่า
โอ
เออ
เพิ่นเล้ยมาซื้อเลขนี้วังหนึ่งหัน
โอ้
เพิ่นเลยซื้อน้ำข่อยหาศูนย์
โอ้
ข่อยมาอันเหรียญบาทก็เป็นม่นม่นมือก็เป็นหา
เออ เออ
อืมข่อยก็เลยตีว่าเจ้าเป็นลักเงินข่อยบาทหนึ่ง
เออ
ข่อยวางสิบาทเดียวก็กล้าลักเนาะข่อยวาง
อื
เออ
สินะ
ม
เออ
ข่อยเลยตีใส่หาศูนย์
เอ้าบัดนี้มบ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่แม่บ่
บ้านเลขที่ก็อันคันมาเป็นงานก็สิเกี่ยวบ้านเลขที่อยู่ละพอเพราะว่า
เออเออ
อืมข่อยว่าบ้านเลขที่ข่อยสี่เก้า
โอ
หมู่ห้า
้
อื
อืม
สี่เก้าห้า
ม
อืมหมู่หมู่สี่อันหมู่ห้า
เออ
บ้านเลขที่สี่เก้าหมู่ห้าอืม
เออ
อืม
เห็นว่าสามตัวละสี่เก้าห้าละเออ
อืมเออ
เอาไงว่าเขาฟักเขาฟักเนี่ยใส่บริเวณบ้านนั่นล่ะ
ห้าเก้าสี่ เออเออ
เขาฝากกินอยู่ข้างบ้านเท่านั่นแหละบริเวณบ้านเท่านั่นแหละฝาก
อืม ครับ
เออเออ
กิน
อืม
ผู้เฒ่าเด้
เออ
ครับครับ
อืมแต่ซุ่มตายไปนั่นล่ะหูจักกัน
แต่ว่า
อ๋อครับผม
โอ
เว้าคุย้กันถือกันดีคืออย่างนี้
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ว่าข่อยก็หูจักว่าเพิ่นตายไปอยู่บัดนี้
เออ
อืมเอ้าก็หูจักว่าเพิ่นตายไปอยู่
อืม
อันเพิ่นอันคือมาได้พะนะว่า
เออ
สะพ่อเพิ่นบอกเขามาทางในล่ะแม่เนาะเพิ่นตายแล้ว
อ๋ออ๋อแต่ว่ามีแต่คนตายว่าเว้าง่ายๆว่ามี
ไปได้ว่า ฮู้ฮู้จักอยู่เด้
มีแต่ผีมา
จ้าฮู้ฮู้จักในในความฝันกับฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่
เออ ครับ อืม ครับผมอืม
แล้วตายไปแล้วเด้
อืม
พ่อใหญ่ไหว
เออ
รถตำแล้วตายพ่อใหญ่ปูนแล้วก็ป่วยตาย
เออ คนละไหวเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
วันนั้นพ่อใหญ่ไหว
เดี๋ยว
เมียเราซื้อว่าแม่ใหญ่ทิพย์
โอ้ ครับผม อืม
เมียเราซื้อว่าแม่ใหญ่ทิพย์
ครับ อืม
มันนี่ แต่โอ้ เมียเราเป็นผู้คนอ้วนๆน่ะเนาะข่อยเลยวางสิพ่อใหญ่
อืม โอ้ โอ้
ไหวก็คือไปมาล่ะ
เออ
คือโอ้ เมียเราผู้นี้
อืม
อันผู้สันไฮโลดีๆเนี่ยตัวนี้ข่อยเลยวางสินะ
ครับผม <laughs> ครับอืม
ในความฝันน่ะนะจังคือพ่อเด้
เออ เออ
จังคอยไล่เลี่ยงไปเออผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ก็เลยว่า
เออ
บัดนี้ก็ก็เลยว่าเอาคำว่าเฮียนกูเป็นงานเป็นงานอีหยัง
อืม อืม
สินะพอข่อยว่าเนี่ย
เออ เออ
เป็นงานอีหยังเป็นฝันดีคือฝันหายข่อยเลยว่าจังซี่
ครับ ครับอ่าบัดนี้แม่นี่แห่งว่าตีเป็นเลขตัวไหนแม่
อืม ปีก็กตีแม่นเลยตัวเก้าแล้วแล้ว
ตัวไหนล่ะแม่ตัวเก่า
ตัวนี้แล้วศูนย์หนึ่งห้านี่แล้ว
ศูนย์หนึ่งห้า
อืม เพราะว่า คือข่อยเว้ากับเจ้างวดก่อนนั่นวะ
โอ้เอาเงินนั่นเพิ่นเอาเงินบาทหนึงไปน่ะนะ
เออ
แม่เลยศูนย์ให้เพิ่นน่ะ
ข่อยก็ว่าเนาะเงินบาทเดียวนึงก็รักเนาะ
อืม โอ้ ครับผม
ข่อยเลยวางสินะเพราะว่าพอข่อยบอกเจ้าตั้งแต่งวดแรกมาอั่นบ่
อืม อืม ครับ
บัดนี้ ข่อยบอกว่าศูนย์หนึ่งห้าแม่นบ่พอ
ครับผม
อืมเด้บัดนี้เพิ่นเลยวางสิ
อืม
เพิ่นเลยวางสิ
อืม
อย่าไปเฮือน้ำเขาหลายวางสิได้พอบ่แม่นข่อยอันอัน
เออ เออ
อันนี้เอาดิบ่แม่นข่อยคืดเอาดิ
เออ
อย่าไปเฮือน้ำเขาหลายเลขดังมันบ่ออกดอกวางสี่พะนะ
เออ
มันออกตัวของเฮานี่ล่ะวางสี่แม่
อืม
ว่าศูนย์หนึ่งห้าห้านี่แม่พอ
เออ
ข่อยก็เลยว่าข่อยเลยมักเลขศูนย์ห้าได้บัดนี้
เออ
เพราะว่าข่อยศูนย์มาดิ
เออ
ข่อยเลยว่า ข่อยเลยมาซ้ำอีกเมื่อเช้านี่
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
อืม ตัวเน้นๆของแม่คือศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า
จ้า จ้ากลับไปที่เพิ่มใส่เลขบ้านเจ้าของเลยล่ะสี่เก้านี่ล่ะ
เออ สี่เก้า
อืม
ทับห้า
จ้า
สี่เก้าทับห้าก็คือเป็น
หมู
สี่เก้าหาเนาะ
จ้า มันบ่หนีจากตัวเก่าดอกเลขนะมัน
เออ ขึ้นแต้มหนึ่งนี่ละ
จ้า
สามตัวเพิ่มตัวเพิ่มคือตัว
อัน
บ้านเจ้าของ
จ้า งวดก้อนก็ให้พอไปว่าศูนย์สี่เก้ามันก็ยังมาออกอันศูนย์เก้าดิพอ
เออแม่นอีดีอยู่แม่
อืม
อืม
มันก็ยังมาออกศูนย์เก้างวดก้อนให้ไปแปดห้าเก้ามันก็ยังมาออกเก้าห้านั่นดีพอ
อืม เออ เนาะแม่นอีดีเลยแม่อืม
เออ มันบ่หนีเก้าเด้เลขอันนี้เออบ่แม่นบ่แม่นเฮาหนสิ
ครับผมอืม เออ
อุตริเว้าดิพอ
เออ มัน มันแม่นอีหลีความจริง
อันดีใจได้บัดนี้พอ
เออ
ในความฝันน่ะดีใจว่าเจ้าของใส่เสียงามสุดงามไปเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านเฮ็ดบุญอยู่เฮียนเฮียนสิเป็นงานดีใจหุ่มหุ่ม
ครับ เออ ครับผม อืม
อืมดีใจหุ่มหุ่ม
อืม
ดีใจหลาย ในความฝันน่ะนะเฮ้ยมาดีใจแท้คนเฮียนสิเป็นงานเพิ่นก็มาซอย
เออ เออ เห็นว่า
เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยยายขอดเป็น
เออ เมื่อเมื่อนี่เน้นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะฟันธงไปเลย
จ้าจ้ายัง จ้า
อืม
ก็ยังว่าให้แม่นแน่กะใคร
ครับผม
ผู้คนติดตามก็ให้เพิ่นถือในสันนี้ข่อยว่า
ฟันธงโค้งสุดท้ายของแม่เสมอ ครับพี่ครับ อ่า
เอาแล้วถือ
เป็น สามตัวสองตัว
เนี่ยเห็นบ่ข่อยเบ้าข่อยเนี้ยขนหัวลุก
อ่ะ
แม่แล้ว
อยู่นี่
อ่ะแม่
คนหัวลูกหยาบๆเลย
จ้ะ
อ่ะถือให้แน่
อ่า
อืม
สาธุให้ถือเด้
ครับผมอืม
อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพุ่มเจ้าตีขอให้
ครับ อืม
อืม
ตัวเน้นเน้นคือวงกลมสีเหลืองไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าคือเน้นเน้นไว้เนาะครับเนาะ
อันว่าเก่ามีก็มีอยู่เก่านั่นน่ะ
วง ครับอืม
บ่ถิ่มเก่าดอก
บ่ถิ่มเก่าดอกกันว่าแม่ก็มีอยู่คือสี่เก้าห้า
จ้าจ้า จ้า
ครับผมอืมอาทิมา สามมาสี่มาหาอะไรเนาะแม่เนาะ
จ้าเลขบ่หนีตัวเก่าวนอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เลขบนนี้ตัวเก่า
จ้าเลขบ่หนีตัวเก่า
อืม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเอฟซีครับแม่
แม่คนนั้นเลขบนนี้ตัวเก่าจะได้กับ
เลข
เสมอ
บนนี้คนนั้น
เลขบ่หนีตัวเก่าเพราะว่า
นะครับเนาะ ของคุณแม่เสมอ
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับ
จ้า
ก็มีเสียงจักหน่อยครับเพราะว่าอยู่ติดถนนนะครับเนาะ
ติดถนนครับ
ครับผมโศกมันลำด้วยเป็นเศรษฐี
ให้สู้ให้หมาน
ฝันโค้งสุดท้ายนี่สี่เก้าห้า
ครับผม อืม
จ้านี่ล่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันวาน แต่ เงียนเป็นงาน
ครับผม
อืม
เป็นบุญเป็นงาน
อืม
มันจะเน้นอยู่ศูนย์ห้า
อืม
จ้า
และสี่สี่เก้าวะ
จ้า
เพราะว่าเลขเลขตัวศูนย์หนึ่งหานี่มาตะตองวดเนาะแม่เนาะ
มาตะตองวดปุ่นเด้
กับศูนย์หามาตะตองวด
จ้า
มีมาเพิ่มคือสี่เก้าหาซื้อเนาะแม่
จ้า
เออเพราะว่าบ้านเลขที่เจ้าของ
บ้านเลขที่เจ้าของก็สิซื้อน้ำไว้
ครับ สี่สิบเก้าทับห้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอืมเปิ้นก็เลยลงสามตัวเลยสี่เก้าห้า
มากะน้ำ
ครับผมอืม
บ่มากะพาน
ครับอืมอ่าโศกมันลำรวยเป็นเศรษฐี
อืม เอาส่งมา
<laughs> หยอด
มหา
ครับพี่น้อง
เอาหยอดเอาจะซื้อหลาย
เศรษฐีครับผม
จะเสียหลายจี
อย่า